ทำไมประเทศไทยเด็กๆถึงคิดว่าอวกาศเนี่ยมันเป็นสิ่งไกลตัวมาก ซึ่งผมก็คิดว่าจะทำยังไงให้เทคโนโลยีอวกาศของบ้านเราเนี่ยมันมาใกล้ตัวเด็กมากขึ้น แล้วเด็กเห็นว่าเฮ้ยเราก็สามารถ interact กับมันได้ โปรเจกต์อวกาศอะไรเนี่ยที่มันทำ Impact ให้คนไทยรู้ว่าเอ้ยเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเรา เราก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยตัวเราเองผมก็เลยคิดขึ้นมาว่า CubeSat เป็นดาวเทียมที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ราคาไม่สูง ก็เลยได้เริ่มต้นโปรเจกต์ CubeSat ขึ้นมาครับ ก็ต้องเริ่มก่อนว่า CubeSat เนี่ยมีขนาด 10คูณ10คูณ10 เซนติเมตร คือ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปกติเอาไว้สำหรับทดลองหรือ demonstrate ได้หลายอย่าง อย่างเช่น การถ่ายรูป การวัดสภาพอากาศ การสื่อสารที่คนอยากรู้เกี่ยวกับอวกาศ แต่ว่าเราไม่สามารถทดลองบนดาวเทียมใหญ่ได้เพราะมันมีราคามีความเสี่ยงสูง ก็จะใช้ CubeSat เป็นตัวทดลองแทนครับ ในอนาคตเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำ CubeSat เราจะทำดาวเทียมดวงที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วเราก็จะมีองค์ความรู้ที่เราสามารถใช้ได้และสร้างดาวเทียมของคนไทยเองได้ ทีม SpaceBox เนี่ยเกิดมาจากหลาย ๆ คนที่เขามี passion ในเทคโนโลยีอวกาศ บางคนจบทางด้านวิศวะการบิน วิศวะสื่อสาร วิศวะอิเล็กทรอนิกส์ แม้กระทั่งวิศวะดาวเทียมมาโดยตรง เราก็เลยรวมกลุ่มเป็นคนกลุ่มเล็ก ๆ ที่ต้องการพัฒนาองค์ความรู้ แล้วก็สร้างเทคโนโลยีอวกาศขึ้นมาเพื่อประเทศชาติของเราครับ เราได้ความร่วมมือมาจากทั้ง Thaicom ลาดกระบัง แล้วก็บางมด แล้วเราได้บุคลากรและอาจารย์มาสนับสนุนในการทำ research ของเจ้าตัวโปรเจกต์ตัวนี้
ในส่วนของมจธเนี่ยภาควิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นของสถาบันนี้ ให้มจธเนี่ยรับผิดชอบการพัฒนาเรื่องโครงสร้างของดาวเทียม แล้วกลไกต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ น้องๆก็ได้รับโอกาสที่จะพัฒนาในระบบย่อยๆ ที่เขามีความรู้และความชำนาญไปก่อน แต่ละสถาบันเนี่ยก็จะได้เอาแนวทางที่น้องๆพัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ยไปทำต่อให้กลายเป็นโครงสร้างหรือว่าระบบที่จะสามารถใช้ได้จริงต่อไปครับ
สจลเนี่ยมีหน้าที่ดูแลในเรื่องของระบบโทรคมนาคมนะคะ คือจริงๆแล้วตัว SpaceBox STEP-1 เนี่ยมันไม่ใช่แค่ออกมาเป็นแค่ดาวเทียม แต่ว่ามันสามารถสร้างองค์ความรู้ให้กับพวกเราได้ด้วยนะคะ เราได้สร้างต้นแบบหรือว่าที่เรียกว่า Engineering Model มาแล้ว 2 ตัวนะคะ ซึ่งมีการทดสอบแล้วก็สำเร็จไปแล้ว ตอนนี้ถือว่าทีมเราพร้อมแล้วล่ะค่ะที่จะทำดวงถัดไปนะคะ ทางลาดกระบังเองเนี่ยจะมีการตั้งสถานีในการที่จะติดต่อกับดาวเทียมดวงอื่นๆในวงโคจรก่อนนะคะ ซึ่งมันจะเยี่ยมมากเลยเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาจะไม่ใช่แค่จะมีแค่ความสนใจละ เขาจะเข้าใจภาพไอเดียว่าดาวเทียมมันทำงานยังไงนะคะ ซึ่งมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญก่อนที่เขาจะมาสร้างดาวเทียมซะอีกนะคะ
ทางไทยคมก็มองเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นเรื่องของแนวคิดที่คิดว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศในระยะยาว แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยเป็นการสนับสนุนทางด้านภาคการศึกษา ซึ่งไทยคมก็ยินดีในการที่สนับสนุนภาคการศึกษามาอย่างต่อเนื่องครับ สิ่งที่ไทยคมคาดหวังเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องการกระตุ้นนะครับเป็นให้เกิดแรงบันดาลใจของเยาวชนรุ่นหลังนะครับให้มีความสนใจในเรื่องของดาวเทียม เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมากขึ้น เผื่อที่ว่าวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยธุรกิจทางด้านเรื่องของดาวเทียมในประเทศไทยจะมีการพัฒนาสามารถสร้างดาวเทียม สื่อสารหรือว่าดาวเทียมค้นคว้าวิจัยอื่นได้มากขึ้นครับ
โครงการที่เราทำตอนนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้น สร้างองค์กรที่มีเทคโนโลยีอวกาศหลายอย่างเหมือนนาซามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยรู้ว่าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมันไม่ไกลออกไป จุดประกายให้เขาว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยเขาอยากเป็นนักบินอวกาศเนี่ยแหละบุคลากรอนาคตของชาติ ที่จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของประเทศไทยได้